สวัสดีค่ะคุณวิชาแคมี่วันนี้จะมาสอนสองประโยคนะคะในการที่จะถามว่าตอนนี้กี่โมงแล้วนะ,ะถ้าตอนนี้กี่โมงแล้วนะคะเราจะพูดว่า do you have the time do you have the time นะคะมีคำว่าเดอด้วยนะ,ะเพราะว่าถามว่าคุณมีอ่ตอนนี้กี่โมงแล้วนะเขาก็จะบอกว่ากี่โมงนะคะ do you have the time do you have the time นะคะก็แปลว่า what time is it นั่นเองแล้วเขาก็จะบอกว่ากี่โมงแต่ถ้าเราไปพูดว่า do you have time Do you have time นะคะซึ่งอันนี้มันจะแปลว่าคุณว่างไหมนะคะคุณมีเวลาไหมหลายคนอาจจะตอบว่า I'm busy หรือว่า Yes I'm free อะไรแบบนี้นะคะก็คืออย่าลืมนะ มีคำว่าเดอกกับไม่มีใครที่อยากได้ประโยคแบบนี้นะคะไปตอบพูดสื่อสารได้เลยโดยที่ไม่ต้องคิดแต่งประโยคเองหรือว่าอีคำนี้จะแปลว่ายัางไงคุณิชาแนะนำเลยหนังสืออ e ีบุ๊กของคุณิชานะคะ English Short Cut ทางลัดเก่งอังกฤษในชีวิตประจำวันนะคะซึ่งจะรวบรวมเอา1,500กว่าประโยคนะประโยคใหม่ๆเป็นประโยคที่เขาใช้กันจริงๆในชีวิตประจำวันนะคะเพื่อที่คุณจะได้เอาไปใช้เลยนะอ่านปุ๊บแล้วก็เอาไปใช้ได้เลยนะคะมีทั้งความหมายรูปประโยคนะคะแล้วก็ คำอ่านด้วยนะคะซึ่งจะทําให้คุณออกเสียงได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะและถ้าใครที่ดูในคลิปนี้นะคะให้โบนัสนะคะอีกชุดหนึ่งเป็นอ e ีบุ e ๊กคำศัพท์อีบุ๊กรวมคําศัพท์ที่ใช้บ่อยะะให้คุณเอาคำศัพท์นะคะไปเติมในช่องว่างจากประโยคในอ e ีบุ๊กได้เลยนะเพื่อนๆอันนี้สะดวกมากๆสามารถเปิดอ่านได้ในมือถือในแท็บเล็ตในคอมพิวเตอร์ได้เลยนะคะถ้าใครสนใจนะราคาเต็ม2590แต่วันนี้ ในคลิปนี้นะคะพิเศษที่1,690บาทถ้าใครไม่อยากพลาดนะทักไลายมาได้เลยนะคะที่ไลแอ k r u n i c h a a ไลแอ k r u n i c h a a นะคะ